สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรที่รักทุกท่าน เชื่อว่าหลายๆท่านคงเคยได้ฟังเรื่องราวของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ กันมาบ้างแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคการขอพรของหลวงปู่ดู่แบบง่ายๆ แต่ได้ครบ และได้ผล จะต้องทำอย่างไร หลวงปู่ดู่บอกเทคนิคอธิษฐานคำเดียวได้ครบ ทำบุญขอพร ไม่ต้องยาว ทำตามนี้ เวลาทำบุญควรอธิษฐานอย่างไร ให้ได้ผลตามที่ต้องการ คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญมักจะอธิษฐานว่า ขอให้ร่ำรวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ความจริงแล้วคำอธิษฐานที่ง่ายๆ สั้นๆ ครบวงจร และเป็นประโยชน์ครบถ้วนกว่านั้นมาก หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ เคยสอนเทคนิคในเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ เพราะคำว่าความดีครอบคลุมทั้งหมด ทั้งร่ำรวย สุขภาพดี มียศถาบรรดาศักดิ์ มีคนรัก และเมตตา ส่วนไม่มีความทุกข์ นั้นก็หมายถึงการตัดสิ่งที่ไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู และที่สำคัญก็คือ การได้พบแต่ความดีนั้น มีคุณค่าตรงที่ว่า ถึงแม้จะขอพรจนร่ำรวยได้จริง แต่ถ้าไม่มีความดี เงินทองนั้นก็อาจจะถูกนำไปเล่นการพนัน นำไปซื้อสารเสพติด สุดท้ายก็นำพาไปนรก หรือแม้จะมียศ มีตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดีแล้วก็อาจเอาตำแหน่งนี้ไปข่มเหงรังแกผู้อื่น ไปคดโกงประเทศชาติ สุดท้ายก็มีนรกเป็นที่ไป หรือแม้จะมีคนรัก คนเมตตา แต่ถ้าเราเป็นคนไม่ดี เป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนี้ให้รัก หลอกคนนี้ให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และพากันไปนรกกันทั้งหมู่ การขอให้พบความดี จึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด และผู้ที่จะพบกับความดีได้ ก็ต้องมีปัญญา พอที่จะรู้ว่าความดีมีประโยชน์เช่นใด หรือแม้เรามีปัญญา เมื่อเรามีปัญญา แม้จะเกิดมายากจน ก็สามารถใช้ปัญญาสร้างเนื้อสร้างตัว จนร่ำรวยได้ แม้จะเกิดมาต้อยต่ำ ก็สามารถใช้ปัญญาทำงาน จนมีตำแหน่งใหญ่โตได้ไม่ยาก หรือแม้จะเกิดมาไม่มีใครรัก แต่หากมีปัญญา รู้จักพูดจา ก็จะกลายเป็นที่รักของคนอื่นได้ และที่สำคัญคือ เมื่อมีปัญญา ก็จะรู้เองว่า ความชั่วไม่มีประโยชน์ และไม่ควรทำ ความดีมีประโยชน์ และควรทำ เมื่อทำความดีแล้ว ก็จะเป็นผู้ที่มีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข ฉะนั้นเวลาทำบุญครั้งใด ก็ให้อธิษฐานง่ายๆ ไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ สุดท้ายนี้ ขอให้ท่านกัลยาณมิตรที่รักทุกท่าน พบเจอแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ สาธุ